มาถือเอา
อ่ะเมื่อเมื่ออิ่มใส่เข้านั้น
อ้าว ลูกลูกมากันสี่คนแต่
อ่ะ
มีสองคนมากินกับแม่นะ
นั่นละ
อืม
สองคนน่ะยังไม่ไม่เห็นมากิน
อ้าว
มื้อนะพอสิบเอ็ดนาฬิกายังมีปิ้งเลยเนาะ
กับแม่เลยนะ เอา เอาตรงนี้นะ
ป่ามาตั้งหลายปล่อยแล้วมันหนาวทิมซื้อ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ช่องตาชาญบ้านกอกค่ะ กินข้าวหรือยังคะตา
ตากินแล้ว
ก็แต่
อ๋อ วันนี้ตาชาญตื่นเต้นทั้งวันเลย
ใช่ตื่นเต้นทั้งวันเพราะจะ
เพราะว่า แมลง
เออไม่ว่าไม่ว่าไม่ไม่เบนไม่ต้องว่าเด้อยายจอยก็ไม่ให้ว่า
เริ่มสิ ยังไม่กดเริ่มพี่หนิงจะกดเริ่มได้นะคะ
นั่นน่ะตาโจยก็ไม่ให้ว่า
เออ จะเสร็จไม่เสร็จก็ไม่ให้ว่า
ว่า
แม่แม่ใช่ใช่ไหมแม่เอาข้าวนะ
มีเฮอเว้ามีเฮอเว้าหรือมันยังมีมันยัง
สวยแม่มันไม่สวย
ตะกร้าเจ้าเด
เออ
ยังยังไม่เลย
มก
เอา
มกหน่อไม้
กินกินน้ำปูน้ำยากะกินน้ำปูน้ำยากะเขามีเฮอนางแบบนั้นได้ปะเตะแล้วกินไม่ได้ได้แบบนั้นน่ะ
มันเศร้ามันเศร้า
นี่นี่มกหน่อไม้
ฮะ
เนาะยายเนาะ
เนี่ย มกหน่อไม้
เออ
เฮอนางตะมอบคือยายนี่ได้นี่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 
เออกันนั่งกันสิเพิ่นก็เอาหวนมะเขือใส่หล่นตัว
อ้าว
โอ้
นางนางน้ำยากันนางคาสมาเด้อยา
เออเอาฟังเด้อ
ส่วนส่วนเกินส่วนเกินนะนี่
มีเบาเผลอ
ส่วนเกิน
มันสี่แล้วว่าพี่แต่มันคัดแสดงลกก้าว่านี่คัดมันคัด
นาน
คัดขา
โอ้ทำทำ
ชูมือนี่นะไม่ได้แล้วนางตะหมอบน่ะ
อืม
คัตมาดเบิร์ดลูกเผือ
เออคัตมาดน้อยๆออกมากับคัตมาด
ถ้าประจำ
เออ
ถ้าประจำตำแหน่ง
ลูกเพอคอยคัตมาดเบิร์ด
ลุงแตน
ฮะ
ถ้าประจำตำแหน่งเอาหัวเข้า
จากจะว่าถึงเลยได้กินข้าวลงดำหน้าเด้เนาะ
ฮะ
นั่งนั่งไม่สวยเหมือนแม่เลย
เออแม่แม่น่ะเป็น
แม่นั่งสวยนะ
แม่น่ะเป็นสุภาพสตรีเนาะ
เออ ใช่ใช่
ให้เราเขาได้มุ่งอยู่นะ
เป็นสุภาพสตรี
ใช่
วันนี้นะอย่าลืมนะจะลงลงลอยน้ำ
ไม่ เราต้องเป็นตัวของตัวเอง
อุ้ยวันนี้ดิวันนี้เราต้องหากระติกน้ำให้ยูทูบเบอร์นะ
บ่
มี
คนละสอง
เอ้ยเผอ
แล้ว
กระติกแล้วก็มัดหูแล้วก็
เออรอนะ
มีแล้ว
ทุกคนก็ต้องลงเหมือนลูกเป็ดน้อยลงน้ำอ่ะ
อะไร โอ
มีแล้ว
แล้วก็ตามตะ
้
มีแล้วกระติกมี
ชานไป
อ่ามี
แล้ว
เราจะเอาปลามาจี
แล้วตาบอกว่ามีแล้ว
ลงซานี่บ่
มี มีแต่อันนี้แล้วนี่
อ๋อลงซานี่
มีแล้ว
ว่า
ลงซะเอาลงไปให้ผมประเต็น
ไว้
ไม่หาปลามาปิ้งแล้วห้าก็ได้
ไปใส่มอง ไปใส่มอง
ปิ้งปลาห้วยเกลือ
ฮ้อนฮ้อนๆโอ
ห้อนๆ หนึ่งตัวก็เพียงพ้อ
บ่
ตำตำพริกใส่เกลือ
แม่ง
บ่มื้อนี้น่ะกินกินปิ้งปลาคุณตา
ไปหาได้บ่ไปหาปลาได้
ไม่
ซ่านบ่
ต้องใส่
หาได้
มื้อนี้น่ะ
น้ำปลา
โอ้ย
ก็กินปลานกกระย่างอะนะ
กูเลยเอาขึ้นจากหัวขวนเลย
อืม
อันเพิ่นละลง
แล้วแล้วพากันมากัน
คอยน่ะไม่ลงเด้อคอยไม่ลงเด้อตาเออคอยไม่ลงนะเจ้าละลงบ่
พี่เอกลงหรือเปล่ายูทูบเบอร์ลงทุกคนหาปลาไง
อ๋อ เดี๋ยวไปหาเสื้อมาเปลี่ยน
คอยบ่ลงเด้อ
อืมให้พี่เหน่งลงรอยเนี่ย
เอาเน่งละลง
ไม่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 
เอานะ ให้พี่เหน่งลงรอยนะ
เอาเน่งละลงย่ามาลงเด้
หากระติกด้วยนะ
ไม่ ต้องให้น้าเสริมลง
อย่าบ่ลงเด้อย่าลงบ่ได้ลอย
ถ้าน้าเสริมลงจะได้ไม่ต้องจมเลย
ลอยน้ำไม่เป็น
อืม
อ๋อ
น้าเสือไม่ต้องเอากระติก
น้าเสริมไม่ต้องเอากระติกเลยไม่จม
ไม่จมบ่
เอากระติกผ้า
ตุบปองตุบปอง
เอาตุ้มป่องเลยบ่
ขาวม่า ผ้าขาวม่าด้วย
กระติกสองอันพระขาวมามัดตรงกลาง
เออ
อ๋
อ๋อ ก็เลยอ่า
แล้วก็ลอย
อ
ลอยเลยเนาะ
มันจะไม่จมเลย
เราจมเลยที
ลอยเลย
แล้วก็เตรียมเลยวันนี้เดี๋ยวผู้ชายใครมาเราจะเตรียมให้ลงน้ำ
ต้องทดสอบเนาะทีละคนทีละคน
ทีละคน
มือเขากล่องแข็ง
ทดสอบทีละคน
อืม
พระเอกน่ะกระดำน้ำก้อนหมูเบิด
กระดำน้ำก้อนหมูไม่ค่อยลอยน้ำไม่เป็นนะ
ๆพอยก็เลยนำมาเป็นตายก่อนหมูเลย
อืมตายก้อนหมูข่อย
เอาเพนละไปลงไอ้เพนละจาน
อาไม่ลง ไม่ได้กินกันไม่ได้กินละเปล่าเมื่อนี้นะ
เออ
บ่ได้ให้ลงหรอกอันเพราะว่ากระดำน้ำมาเป็นกระได
ดำหน้ารับจ้างกินเอา
เดี๋ยวนะแต่
ดำนะ
ผู้หนึงดังไฟก่อไฟเสื้อทานไว้ทาเด้อทีมมือ
หลานชาย
เออ
มาตุ่มย่างไปเลยเลย
อ่า
เออกินไป
เลย
ปิ้งไว้เลย
เรื่อย
เออ
หญ้าวันนี้
แต่จะไปตัดหญ้า
ไอ้
ไปเสียบไปเสียบปิ้ง
นาแต่จะไปไหน
โตบคนพัดเป็นสาวพัด
ตัดหญ้าเพราะว่า
เออ
หญ้าให้วัววันนี้
พูดปลาเต็มกะละมัง
ตัญญาเฮโง่บ่
หมอ หมอเขาจะมาฉีด
เพราะว่า หมอจะมามาฉีด
ฉีด เออ มาฉีดวัว
เออมาผสมพันธุ์บ่
ก็ไม่ได้ไม่ได้เอา
หมอ
ถ้าแม่นลั่นลั่น
วัวออกคอก
อ่า
ตึงกะละแซ่บมื้อนั้นน่ะเอ็ดไว้เลย
ไม่ได้เอาวัวออกคอกก็ให้นาแตไปตัดหญ้า
อ๋อ มัน
เรามีเรามีอ่าหมอประจำประจำประจำที่อ่าทีนี้เวลาวัวเรา
ตำบล
อืม
เอ่อมันผอมมันผอมมันร่างกายมันไม่แข็งแรงเราก็จะให้เขามาฉีดยาบำรุง ฉีดวิตามิน ฉีดยาฆ่าพยาธิให้นะครับ
อ๋อ
ก็คือถ้าถ้าเราเราเลี้ยงสัตว์ใหญ่ มันลงทุนเยอะเราต้องมีหมอนะที่เขาดูแลให้เขามีความเชี่ยวชาญ
จ้าแมน
อันนี้จะไปตัดหญ้าก็เลยไม่ได้เอาออกไปเลี้ยง
อ๋อย่าหวานบ่
หญ้า
ย่าย่าเพลอ
ไอ หญ้าอะไรเนี่ยกินนารีเดี๋ยวปลูกผสมกันไปทั้งหญ้าหวานอิสราเอลก็มี
กินอะไร อ๋อ
ไปไปดู
ย่าไปดำนาย่า
เออย่าไป ไปจ้า ไปดำสิเหรอ
อันที่จริงไร่ไร่หนึ่ง
เอาแต่พูดมาบ่
ไร่หนึ่งนี่ก็อันนั้นนะ
จ้า
ไร่ไร่หนึ่งนี่ก็ถ้าถ้าถ้าเราดูแลดีๆก็
ๆอัน มือนี้เขามาอันนั้น
จ้า
เลี้ยงวัวเลี้ยงวัว
ใช่
อันมันเพราะว่า
วัว
ก้อนใหญ่ก้าว
ดำแล้วเขาจะไป
พออยู่ได้
ขึ้นหน้าคนๆกัน
แต่นี่
เออ
ไป
เอาที่บ้านเฮาเฮ้ยเนาะ
ว่าไงว่าที่ไม่เห็นน่ะ
ตามไปตามนะดูนาแตตัดหญ้านะครับ
จำแล้วที่หลัง ก็ยังไม่ไปเยี่ยมเมืองหน้าอยู่
ครับ
ก็ที่บ้านเฮา
แล้ว
เออ
แล้วค่อยยังไปนัด
บ้านนั่งเยี่ยม
แล้วค่อยยังไปนัด
บ้านนั่นน่ะบ้านแต่พูดไปอยู่หรอ
โควิดแหละ
มันก็ไม่พูดแต่ก่อนพ่อนี่กักตัวทุกสาม
โอ้ยเขาเอาอันอีสานว่านอนเป็นโควิด เออ
แม่นบอก
นั่นแล้วไอ้แห้งพานไปหันแล้ว
เป็นบ้าก็ดิ้งไปนะ
เฮ้ยเฮาไม่ได้ไปหื่น
เฮาก็ไปอันนั้นเนาะเฮาก็ไปเฮอหน้า ไปเฮอหน้าพุ่นเนาะขี่รถไปก็ขี่รถมา
มันก็ว่าอยู่ลูกแต่แซงมันก็อยู่วานอน
มันละเป็นเพอไปดำหน้าแล้วก็มา
ไปหน้า เออตกไปนาเจ้าบ่เป็นช่าง
มันไม่เป็นเพอละไปดำหน้าแล้วก็มาเลยไม่ได้เฮาบ้านเขา
เลยเลย
บ่ไปแล้วบ่เที่ยวแล้วว่านอน
อันนี้เป็นสิบล้อตาชานะครับผม
สิบล้อตาซานบ่
วันนั้นเราเอารถไถมาก็
โอ้
แต่สภาพแล้วก็
อันนี้นะนิตา
ล้อมันโยก
อันนี้นะมันเป็นล้อมอเตอร์ไซค์
ใช่ใช่ใช่ไปล้อมอเตอร์ไซค์
อ่าล้อมอไซค์ได้อันนี้นะ
แต่เราก็มาดัดเอามาทำเอา
อ๋อมาทำเอาเป็นล้อโอ้ ไม่ได้เฮอเอเอสเนาะ
เออ
อันนี้ดัดของจริง
อ่า ดัดของจริงใส่ลูกปูน
แบะ แบะโค้งรถไถมา
น้ำยางลงขี้ตุ่มเด้
เออ
แบะโค้งรถไถมา
ไปเดี๋ยวพ่อ
ต้องเอา
เดี๋ยวพ่อซุกไป
พ่อ
แต่แต่แต่
พ่อก็ไม่มีใครถือกล้องให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มัน
เอาไปทำไมเอาไว้น่ะไม่ต้องเอาไปใส่หรอกหุบหุบจะหญ้าใส่ก็พอ
มันต้องไป
โอ้ยมันรอด
เออ
มันรอดไหม
ไม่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 รอดไม่รอดดอกรอดก็เอาเอาที่อื่นใส่แย่เรื่องมีเยอะ
โอ้นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเจ้าเหรออ๋อ
สิเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้อันนั้น อันนั้นจานอันนั้นเขาปูกินข้าว
เออถ้าเราเป็นเขา
ผ้ายางผ้ายางอะ
อืมจานเขาปูกินข้าว
ยืมยืมไปชานนิดนึง
มาได้ตายมันกดเดี๋ยวมันอันมันแปดนาทีแล้วมันไม่ได้มังกด
ตาชาญนี่ ตาชาญนี่มีคนติดตามเยอะนะ
มันไม่ได้มังกด
เออเมื่อวาน
มันไม่ได้มังกด
ทอดเลยเป็นหมอเลยเปล่าครับ
อ่ะ
อืม
อืม
ดู
โอ้
ไส้กรอกเป็นหม้อ
นี่นะคะ
ผมไม่ต้องห่วงแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมมากินทีหลัง
แต่นี่สู้
เออ
เยอะมาก
ปลาในหนอง
นี
ครับ
่
โอ้ย บางคนก็ชอบอันนี้เนาะ
อืมชอบ
ยายกินอันเดียว ยายคิดถึงท้อง
ตอนที่ป้ากินข้าวเช้าเนี่ย
เออท้อง
ป้าคิดถึงข้าวเที่ยงอะนะ
อ๋อ
กินข้าวเนาะ
ที่ว่าจะได้ปิ้งปลาร้อนๆโรยเกลือ
เอา
อ๋อ
จะกินปิ้งปลาให้แกงหน่อไม้
น่าจะหอมน่าดู
เพื่อเขาลงปิ้งปากอะไร
อืม
แกงเอาไหมก็แกง
มันมันจะมีหลายอันอยู่เนาะ
อืม
มันจะมีหลายอันมาอยู่
ยังมีแกงหน่อไม้ด้วยบ่
เอาบอ
มีข้าวบกข้าวขนมจีน
วันนี้บอแม่
มีเออ มีกล้วยบวชชี
แล้วก็มีอะไร
โอ้
สาธุ
เตรียมพุงเลยพี่เน่ง
เออ อืม
เมเดมา
เธอโบด
ของผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ด
เอาเป็นไง
อ๋อแม่
เห็นอยู่ผู้ใหญ่เพิ่นอันนั้น
ข้าวปุ้นก็หกถุงพุ่นว่าซั่นแม่แต่ไปเฮ็ดน้ำ
โอ
โอ้ย
้
แม่ถือศีล
โอ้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 
มากินผีมากิน
เออกล้วยก็กำลังหนึ่งอยู่ว่าซั่นเสร็จ
มากินพี่มากินพี่ขาวปุ้นป่ะ
ครับ
กล้วยบวชชี
เฮ้ยโอ
แล้วแม่ถือ้ศีล
อ้าวตาย
ทีนี้ ทีนี้เราก็แค่จับปลาก็พอไม่ต้องแกงหน่อไม้
ใช่
อืม
อ้าวบัดนี้บ่มันคือเป็นบัดนี้
ใช่ใช่
คอยเยอะ
บัดนี้ภาพบ่มันคือมี
ไม่ต้องแกงหน่อไม้
กล้วยเยอะ
มาอันนี้ซะบัดนี้
อ๋อยายสมควร
เยี่ยม
คอยเยอะคอยเยอะแกะต้นไม้
วันนี้วันเกิดตาชาญเนาะ
ใช่
ได้
อืมวันเกิดตาสัน
ยายสมควรเกิดวันไหนยายสมควรน่ะ
พ่อพ่อเอาขากล้อง
จำ
เก
มายืมหน่
ได้อยู่บ่
ิดวันที่เก้าสิงหา
อย
เก้าสิงหา
อย่าพูดไปเดี๋ยวจะมีอะไร
เออ
ฮะ
สะพายตาอยู่วันนี้
เออวันที่เก้าสิงหาใหญ่
บ่
อยู่วันเกิดแม่ของกันไม่ได้
เราฮู้จักอยู่บ่ว่าเราเกิดมานี่
ฮะ
เดี๋ยวดูยาอาทิตย์ค่ะ
เรา
ยายจะบอก
งานที่ถามใหม่สิ
เออ
เราฮู้จักอยู่ว่าเราเกิดเรามื้อนี้
อุ้ยเราบอกเอง
บ่
เออเราหูจัก
อ๋อ
โอ้บ่อย่าว่าเราลืม
อยู่เอง อืม
เราดำหน้านะเราลืม
เพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งบัตรประชาชน
อัน เว้าอยู่เว้าอยู่อัน
บ่
ตะกี้จะถามก็ไม่รู้จัก
เอาว่า
เออ
ว่าเขาบอกอันนั้นว่าไอ้
บ่ เออยานว่าลืมนะดำหน้าผู้เจ้า
จักอันจักอันแม่เบ้นว่าอหยังสะไพสะไพว่าซั่น
เพิ่นว่านะว่า
แม่เลยบอกซะ
บ่
ย่านย่านเราย่านนั้นเราบ่ได้นะ
ยานเราหลง
เออ
เออย่านเรา
นั่นน่ะเหรอ
ให้แต่งตัวหล่อๆนะ
หลง เออ ให้แต่งตัวหล่อๆ
อ่าค่อยแต่งตัวหล่อๆ
อืม
ดูว่าวันนี้จะมีเค้กกี่ก้อน
โอ
เออ นั่นแห้ละเออ
ย
อืมยันว่าเราดำหน้าไว้ลืมว่าวันเกิดเด้อหน้า
เออ
ตอนแรกว่าจะชวนพี่หนิงแต่เช้าอยู่ว่าเรื่องหน้าก่อน
มีแล้วยันเราว่า
ครับ
ก็เหลือทั้งกินทั้ง
อ่ะ
เออ
ถ้าพูดชัดเขาก็ได้ยินสิว่าเราพูดอะไร
นี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะต่ายขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เขาจะไพ่จะไพ่เหรอ
เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
พูนพระเอกกระแต
นะพี่เหน่งของเรายังไม่ได้นะพี่เหน่ง